โอไซมัสวันนี้ครับเราอยู่ในงาน TFBO ฮะ2023 ครับ ปีนี้เราก็มาออกอีก 1 ปี หลังจากทุกๆ ปีเราก็ประสบความสำเร็จในการมาให้ผู้ประกอบการนักลงทุนนะฮะจับจองสิทธิ์ในการลงทุนในประเทศไทย ซึ่งปีนี้ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะครับ นักลงทุนทั้งรายใหญ่และก็รายย่อยได้เข้ามาพูดคุยกับพวกเรานะฮะที่สำคัญคือปีนี้นักลงทุนต่างประเทศให้ความสนใจ OZAWA RAMEN X Karaage Kyoudai ค่อนข้างเยอะฮะทั้งชาวมาเลเซีย อินโดนีเซีย แม้กระทั่งที่เซี่ยงไฮ้ฮะโดยนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยให้ความสนใจในเรื่องของ การทำงานในรูปแบบของจิตวิญญาณแบบญี่ปุ่นแท้ๆ อยากจะได้จิตวิญญาณแบบนี้ไปตั้งที่ประเทศนั้นๆนะฮะโดยการขยายผ่านระบบแฟรนไชส์ที่มีมาตรฐานแบบ Megumi Group นะฮะสำหรับประเทศไทยปีนี้เรามีคิวจนถึงสิ้นปีละ ตอนนี้เราได้รับความสนใจค่อนข้างดีมากๆ เพราะฉะนั้นนักลงทุนทุกท่านที่ยังสนใจที่จะให้เราไปถ่ายทอดจิตวิญญาณทั่วประเทศ สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับ www.ozawarameng.com หรือ megumigroup.com หรือโทร 0846865555 แล้วเราจะไปถ่ายทอดจิตวิญญาณญี่ปุ่นแท้ๆทุกพื้นที่ของประเทศไทยและก็เอเชียครับ
また来るじゃん。いいじゃん、うまいじゃん。また来るじゃん。